สวัสดีครับอยู่กับผม Wafer Crypto นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการเทรดcrypto future นะครับทำกำไร 100% นะครับ ซึ่งเทรดนี้นะครับก่อนเข้าเทรดเนี่ยผมเองก็ได้มีการส่งสัญญาณไปแล้วนะครับ ในกลุ่ม Community Telegram ของเรานะครับ ในช่องทาง Telegram นะเพื่อนๆที่ตามกันมาใน Community นะครับ ก็ทำกำไรกันไปทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็จะมาให้เหตุผลการเข้าเทรดนะครับ ว่าก่อนที่เราจะเข้าเทรดเทรดนี้เนี่ยมันเกิดการคิดเกิดเหตุผลการเข้าออเดอร์แล้วก็เกิดเทคนิคอะไรขึ้นบ้างในเทรดนี้เดี๋ยวเราก็ไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ครับแล้วก็มาอยู่กับคู่เหรียญ Layer USDT นะครับก็เป็นเหรียญ Layer เป็นเหรียญที่เพิ่ง list มาใหม่ได้ไม่นานนะครับใน Binance นะก็มาไล่แกะกราฟกันนะครับใน Time Frame 15 นาทีนะครับว่าลืมบอกไปนะครับเทรดนี้เนี่ยเป็นเทรดแบบ Scalping นะครับก็เป็นเทรดสั้นนั่นเองนะครับเราจะใช้ Time Frame เล็กๆ ก็ประมาณ 15 นาที 30 นาทีใน Time Frame 1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับในการหาออเดอร์เข้าเทรดนะครับ ซึ่งในเทรดนี้นะครับก็ มาไล่แกะกราฟกันก่อนเลยนะครับ ในโครงสร้าง 15 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราดู 1 ชั่วโมงก่อนนะ ซึ่ง 1 ชั่วโมงนะครับ ราคาเป็นโซนขาขึ้นชัดเจนนะครับ ราคาก็มีการทำ high ทำยก low ทำ high ใหม่ยก low ทำ high ใหม่ยก low อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใครๆก็ดูออกนะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ เราก็ง่ายๆเลยนะครับเทรนเป็นขาขึ้นเราก็พยายามเล่นหน้า buy นะครับ เล่นตามโครงสร้างเทรนหลักนะเราจะพยายามไปขวางอย่าพยายามไปวิ่งสวนเลนกับชาวบ้านนะครับเราก็พยายามวิ่งตามโครงสร้างเทรนหลักนะครับ มันค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็ชัวร์กว่าเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเรารู้แล้ว1ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ไปแกะกราฟ scope ที่มันสั้นลงนะครับ ก็มาดูกันต่อใน time frame 15 นาที ซึ่ง time frame 15 นาทีนะครับ ชุดที่ผมเห็นกราฟเนี่ยจะเป็นชุดตรงนี้ นะครับ ที่ผมเห็นกราฟขึ้นมาก็จะเป็นชุดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีนัยสำคัญอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราวาดเป็นโครงสร้างเทรนก่อนนะเราจะได้เข้าใจง่ายๆ ซึ่งโครงสร้างเทรนมันก็ขึ้นมาประมาณนี้ ลงมาทำ low ขึ้นมาทำ high ใหม่ ลงมาทำ low ขึ้นมาทำ high ใหม่ ลงมาทำ low แล้วก็ขึ้นมาทำ high ใหม่แบบนี้ครับเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากนั้นราคาก็มีการทุบตบกลับลงมาที่โซนตรงประมาณ 1.04 1.05 ตรงนี้ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งโซนประมาณแถวนี้แหละที่ผมเห็นกราฟนะ ผมเห็นแล้วก็โอเค ก็ชุดตรงนี้นะก็น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นได้นะ ก็เห็นจังหวะแล้วว่าสาเหตุนะครับ เพราะว่าชุดตรงนี้เนี่ยที่มันเทมาเพื่อนเห็นไหมครับว่าเฮ้ยไอจังหวะที่มันเทมาไอ high ตรงนี้เนี่ย RSI มันสูงมากเลยนะครับ ซึ่ง RSI มันอยู่ที่ประมาณโซน 60 เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวาดกราฟให้นะ ก็จะเป็นโซนตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมที่ผมวาดกราฟไว้เนี่ย RSI เนี่ยมันอยู่สูงมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าไอ้ high เนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยแบบมันดัน RSI ขึ้นมาสูงมากนะครับ ราคาเนี่ยก็น่าจะยังไม่จบโครงสร้างเพียงเท่านี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลบเส้นก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาลงมาแล้วมีการเด้งรับเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยแรงซื้อมันยังแน่นนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันทุบลงมาเยอะมากเลยนะประมาณแท่งนี้เนี่ยประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เลยนะจาก 1.7 เนี่ยลงมาเหลือ 1.05 เนี่ยทุบลงมาแท่งเดียว 12% แต่ราคายังสามารถดันกลับขึ้นมาที่โซนแถวๆนี้ได้เลยนะครับแถมนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเห็นอีกว่าไอ้ชุดตรงนี้นะครับราคาเนี่ยมันมีการ break out ด้วยนะครับเป็น falling wedge นะครับซึ่งตรงนี้โครงสร้างตรงนี้เนี่ยมันมีการ break out falling wedge เป็น chart pattern ด้วยนะเพราะว่าราคาเนี่ยมีการลงมา test ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ วิ่ง sideway อยู่ในกรอบลิ่มตรงนี้ครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยราคามันเกิดการ break out ลิ่มตรงนี้นั่นเองนะครับตามลักษณะของโครงสร้าง chart pattern ทั่วไปนะครับก็ชุดตรงนี้เนี่ยแท่งนี้ครับมัน break out falling wedge นะครับก็เท่ากับว่าราคาเนี่ยก็มีโอกาสไปต่อนะครับตามโครงสร้างเทรนขาขึ้นที่มันทำมานะก็โครงสร้างมันน่าจะเดาได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ราคามีการขึ้นมาทำ high ย่อลงมาทำ low ใหม่แล้วก็เตรียมขึ้นไปทำ high ใหม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยไอราคาชุดตรงนี้เนี่ยที่มัน break out falling wedge เนี่ยเราสามารถเข้าตรงนี้ stop loss อยู่ที่ใต้ low เดิมที่มันเคยไปนะครับ low เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไหมแล้วก็ stop loss ที่มาตรงนี้ นี่จะเป็น stop loss ของเราส่วน entry อยู่ที่ประมาณแท่ง break out falling wedge ตรงนี้นะครับก็จะเป็น 1.12 แถวๆนี้นะก็จะเป็นเส้น entry ส่วน TP ที่ประมาณ1ต่อ1ของ RR นะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าราคาเนี่ยจะมีการขึ้นไปทำ high ใหม่ที่มันสูงกว่า high เดิมนะครับก็จะเป็นการขึ้นมาทำ high ใหม่ที่มันสูงกว่า high ก่อนหน้าตรงนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีช่องว่างประมาณ 5-6% นะครับให้ทำกำไรนะใช้เลเวลเลท 20x เนี่ยก็บวกไป 100% แล้วนะครับ profit ก็ไม่ยากนะครับเทรดนี้ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ย RSI ที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ จะสังเกตเห็นว่า RSI ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาสูงถูกไหมครับเท่ากับว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำอีก high นึงเมื่อทำ divergence นะเพราะว่าตามโครงสร้างของ Elliott Wave เนี่ยหรือว่า Dow Theory เนี่ยถ้าเป็นสาย Elliott Wave นะไอโครงสร้างชุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น wave 1ถูกไหม wave 1ย่อลงมา wave 2ขึ้นไปทำ wave 3ลงมาทำ wave 4ขึ้นไปทำ wave 5ลักษณะโครงสร้าง Elliott Wave จะเป็นแบบนี้ครับซึ่งในช่วงของ wave 3กับ wave 5เนี่ยมันจะมี divergence ซ่อนอยู่นะก็คือชุดตรงนี้ โดยปกติแล้วนะครับไอ้ wave 3กับ wave 5เนี่ยมันจะเกิด divergence นะเป็นการจบโครงสร้างเทรนขาขึ้นในชุดย่อยนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ย RSI ของ wave 3เนี่ยมันจะสูงมากๆแบบสูงแบบฉีกเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาสูงมากๆเท่ากับว่า ไอชุดตรงนี้เนี่ยเราสามารถจินตนาการได้นะครับว่ามันคือ wave 3ก็คือไอชุดตรงนี้มันน่าจะเป็น wave 3ส่วน RSI ที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ามันน่าจะเป็น RSI ของ wave 3นะมีการ มันน่าจะเตรียมขึ้นไปทำ high ใหม่จะทำ divergence นะครับซึ่งถ้าเกิดมันเกิด divergence เนี่ยแสดงว่ามันจะกลายเป็น wave 3กับ wave 5ของในโครงสร้าง Elliott Wave นะเพราะว่าเนี่ยเราดูแล้วว่า RSI เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีอีก high หนึ่งเพื่อที่จะทำ divergence กับโครงสร้างชุดตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปสอนการดู RSI เบื้องต้นให้นะแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็นมือใหม่นะก็เทคนิคเทรดก็ประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนที่ดู RSI อะไรยังไม่ค่อยเป็นก็ดูในส่วนของ breakout falling wedge ก่อนก็ได้นะครับจะเป็นโครงสร้างลิ่มแบบนี้นะครับ ก็ดูค่อนข้างง่ายเลยนะ ราคาเนี่ยมันมีการเบรกลิ่มออกมานะครับ ก็เป็นการ break out ปกติเลยนะครับ ราคาก็เตรียมไปทำ high ใหม่ตามเทรนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเทรนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการเข้าเทรดก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Community Trader Crypto นะครับ เป็นกลุ่ม Community ของชุมชนเราเองนะครับ เป็น Community ทางช่องทาง Telegram นะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารความรู้หาเพื่อนเทรดกันได้แบบ 24 ชั่วโมงเลยนะ ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Ta-da!